สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel คลิปนี้มีแนวทางหวยลาวมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อแล้วก็สนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น งวดที่แล้วพาเข้าป่าเข้าดง มันมีสูตรผิดมากกว่าสูตรถูกก็เลยจับชุดไม่ถูก มันออกแปดแปดแปดเจ็ด ที่ผมบอกให้จับสลับมันมีแต่ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ก็เลยไม่ถูก อย่างว่าเลยเนาะว่าไปตามสูตร สูตรมีผิดมีถูก คำนวณจาก สถิติย้อนหลังเนาะเนี่ย เนี่ยตามที่มันเคยออกไปแล้วเนี่ย โปรแกรมมันก็เอามาคำนวณ เป็นเลขเด่น มาครับมาเริ่มแผ่นแรกเด่นบนล่าง หรือ เด่นพันร้อยสิบหน่วย ให้ไปดูที่ด้านล่างเช่นเคย นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง มุมขวานะครับอยู่ด้านล่าง เด่นบนล่างก็คือเก้า และสาม มาต่อที่ แผ่นที่สอง อันนี้เด่นบนล่าง เป็นแบบเลขไหลเลขที่มาทุกงวด ให้ไปดูที่ด้านล่างนะครับ มีสองสูตร สูตรแรกในวงสีแดงนะครับเด่น หนึ่ง สอง สาม เจ็ด สูตรที่สองอยู่ขวามือในวงสีแดงเด่นสาม เจ็ด เก้า เป็นเลขไหลเด้อ เลขไหลคือเลขมาทุกงวด แต่สูตรแรกผิดไปงวดหนึ่งนะครับมันออกสี่ หก หก เก้า มันเด่นหนึ่ง สอง สาม เจ็ด ไม่มีสี่ หก เก้าเลยก็เลยผิด มาต่อกับใบที่สามนะครับเด่นพันร้อย หรือเด่นเด่นล่าง ให้ไปดูที่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสีแดง เด่นล่างก็มี ห้า หนึ่ง สาม สี่ สอง มาต่อกับเด่นพันสิบนะครับ พันก็คือสิบล่างสิบก็คือสิบบนนะครับ ให้ไปดูที่ด้านล่าง นี่นะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง เด่นสิบบนสิบเออเด่นสิบล่างสิบบนก็มี สี่ หนึ่ง หก สอง สาม มาต่อกันที่เด่นบนทุกหลัก หรือเด่นร้อยสิบหน่วย ให้ไปดูที่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง เด่นบนทุกหลัก แปด เจ็ด หนึ่ง หก ห้า มาต่อกันที่เด่นสิบหน่วยบนนะครับให้ไปดูที่ด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง เด่นหนึ่ง ห้า สี่ สอง สาม เด่นบนทุกหลัก โอ้ไม่ใช่ เด่นสิบหน่วยบน มาต่อกันที่สรุปสี่ตัวตรง ใบที่หนึ่ง ให้ไปดูที่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับตัวเลขสีแดงคือสี่ตัวตรงแต่มันไม่ยอมตรงสักที มีทั้งหมดยี่สิบสี่ชุดนะครับ ผมชอบ สี่ ห้า สาม ศูนย์ ให้ทุกคนพิจารณากันเองเด้อ จับสลับไปมา เช่น สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ สาม สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สาม ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม ตรงกลับบนล่าง มาต่อกันที่สรุปใบที่สอง สรุปสามตัวบนสามตัวตรง แต่ไม่รู้จะตรงหรือไม่ตรงนะครับ ทุกอย่างคือการเสี่ยงทาย คือการเดา ให้ไปดูที่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ตัวเลขสีแดงๆ คือสามตัวบน ที่ผมวงสีน้ำเงินไว้คือตัวที่ผมชอบนะครับ ห้าสามศูนย์ มาต่อกันที่สรุปใบที่สาม สองตัวบน ให้ไปดูที่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ในตัวสีแดงๆตัวเลขสีแดงๆรวมทั้งหมดยี่สิบหกชุด ผมชอบสามศูนย์นะครับ ที่ผมวงสีน้ำเงินไว้ สามศูนย์ขอเดาว่าลาวงวดวันที่เก้ามีเลขสามใครจะวิ่งหรือจะเดินก็พิจารณาพิจารณากันเองเด้ออันนี้ผมเดาเฉยๆเดาตามสูตรที่เห็นนะครับสามศูนย์ สี่ตัวก็สี่ห้าสามศูนย์สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะครับยังไม่ผ่านกฎ YouTube เลยกดติดตามให้ด้วยเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ